สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ฝนอยู่ที่บ้านคุณพรรณทิภาค่ะ มาติดตั้งกระเบื้องยาง SPC ลายก้างปลาลายก้างปลาแบบนี้ฮิตมากๆเลยนะคะ พื้นเดิมของที่นี่นะคะก็คือพื้นกระเบื้องแกรนิโต ด้วยความที่ว่าพื้นเดิมนะคุณผู้ชมมันจะมีคราบยาแนวที่มันเป็นสีดำๆใช่ไหมคะเวลาเดินบนพื้นกระเบื้องแกรนิโตเนี่ยมันก็จะเย็น เพราะฉะนั้นลูกค้าก็เลยอยากจะเปลี่ยนมาเป็นพื้นกระเบื้องยาง SPC ค่ะคุณผู้ชม กระเบื้องยาง SPC แบบนี้ค่ะ1เดินมันจะไม่ลื่นคุณผู้ชม2ก็คือมันจะมีลายไม้แบบนี้ดูด้วยตาเปล่านี่ใครก็ต้องคิดว่าเป็นไม้ใช่ไหมคะแต่ผมจะบอกว่ามันไม่มีส่วนผสมของไม้เลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นในส่วนผสมของผงหินปูนกับตัวเพียว PVC 100% ผสมกัน เพราะฉะนั้นหมดกังวลในเรื่องของปลวกกินบวมน้ำได้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมตัวพื้นแบบนี้เวลาเราเดินบนพื้นเวลาเปิดแอร์อย่างเงี้ยมันจะไม่เย็นเท้าเหมือนตัวแกรนิโต้ค่ะ บ้านใครที่มีผู้สูงอายุมีเด็กนะคะ ใช้พื้นกระเบื้องยางแบบนี้ดีเลยค่ะ เพราะว่านอกจากนุ่มเท้าแล้วคุณผู้ชม เวลาเดินไปเนี่ย ก็จะให้ความรู้สึกเดินได้อย่างเสถียรมากขึ้นนะคะ ไม่ลื่น ไม่เย็นแล้วก็ทำความสะอาดง่าย วันนี้ก็พามาดูพื้นสวยๆค่ะคุณผู้ชมเป็นลายก้างปลานะคะ โทนสีอ่อน ถ้าใครสนใจที่อยากจะติดตั้งกระเบื้องยาง SPC ก็สามารถทักหาฝนได้เลยค่ะ เรามีทีมงานวิศวกรแล้วก็ทีมงานติดตั้งมืออาชีพไว้คอยบริการค่ะ